สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ
บ
กลับมาพบกับเซลเอ็กนะคะเซลฟ้าค่ะ
ครับผม
แล้วก็เซลไอซ์นะคะ วันนี้พวกเรา 3 คนพาทุกท่านมาชมนะคะ สาย luxury กันบ้างนะคะตอนนี้นะคะมีแต่คัดคันมาจุกๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้า R18 นะคะ Bobber อย่างนี้นะคะ Devil อย่างนี้นะคะ
ใช่
ไม่ลีลาพี่เอ็กเดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อนว่าวันนี้เรามีรุ่นไหนกันบ้างเชิญชมคันแรกเลยค่ะ
ได้เลยครับ คันแรกนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เจ้า BMW เลยนะครับ R18 นะ ตัวนี้เป็น First Edition นะครับ มีของแต่งมาให้แล้วนะฮะ คันนี้นะครับเป็นรถจดปี 2021 ครับ เลขไมล์ 12,000 กิโล ราคา 799,000 บาท นะฮะ นี่สำหรับเจ้า R18 Classic คันนี้นะครับ สภาพรถสวยๆเลยนะ มีแหลกหน้ามาให้นะครับ แล้วก็ชิวหน้าแต่งมีมาให้แล้วนะครับ ในเครื่องยนต์สวยๆนะฮะ คันนี้นะครับมีกระเป๋าหลังมาให้2ใบด้วยนะ เป็นกระเป๋าหนังนะครับ สภาพสวยมาเลย
มาดูคันถัดมานะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นเจ้า Triumph Bobber Black นะคะ ปี 2021 นะคะ คันนี้ขออนุญาตจำหน่ายอยู่ที่ 469,000 บาท ลูกค้าไล่ให้ชมรอบคันสภาพนี้ค่ะ เลขไมล์วิ่งมา 1,000 กิโลเมตรแท้ๆนะคะ จัดทรงเดิมศูนย์มาเลยนะคะหล่อเหลาแน่นอนนะคะ กุญแจครบ 2 ดอกเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะสำหรับ Bobber สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ
ครับต่อไปนะครับจะเป็นเจ้าฮาร์เลย์นะครับผม Nightster ครับผม H975 นะครับ คันนี้รถจะเป็นเดิมโรงงานเลยครับ ของแต่งจะเป็นแฮนด์นะครับผมยกสูง 9 นิ้วนะครับผม บริเวณรอบคันแทบไม่มีริ้วรอยเลยครับ สภาพสวยครับผม แล้วก็จะมีของแต่งอีกตัวจะเป็นท่อนะครับ เป็นของฟาลั่นนะครับ สภาพโดยรวมสวยครับคันนี้ เดี๋ยวไปเชิญคันต่อไปได้เลย
อีกคันหนึ่งนะครับ นี่เขาบอกว่ายังกระป้ายแดงนะฮะ คันนี้นะฮะ เจ้า Sportster S 1250 นะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2022 นะฮะ เลขไมล์เพียงแค่ 138 กิโลเท่านั้นนะครับ ราคา 599,000 บาท นะครับ คันนี้นะฮะ มีกระจกแต่งมาให้เลยนะครับ นี่ นะฮะ สภาพรถโดยรวมนะครับ ยังคงเป็นรถเดิมๆนะครับ นี่ ทุกจุดนะครับ ยกเว้นกระจกนะฮะคันนี้ใส่กระจกแต่งมานะ นอกนั้นจะยังเป็นรถสภาพเดิมนะครับ เหมือนออกศูนย์นะครับ
อ่ะมาดูแนว Street 750 กันบ้างนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบนะคะ รถคันนี้ราคาเปิดจำหน่ายที่ 279,000 บาท เลขไมล์วิ่งมาที่ 5,000 กิโลเมตรแท้ค่ะพี่ๆ ไล่ให้ชมรอบคันนะคะ มีกระจกเดิมติดแต่งครบชิวหน้าแต่งค่ะ สภาพยางนี้บอกเลยว่ายังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ รอบคันสภาพสวยเลยนะคะ นี่สีดำทั้งคันหล่อๆแบบนี้ได้ท่อแต่งไปอีกพร้อมนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบนะคะสำหรับตัว Street 750 capture หน้าจอได้เลยค่ะ
ครับยังอยู่กับเจ้าตัว Street 750 นะครับผมตัวนี้จะเป็นรถปี 16 นะครับ เลขไมล์เพียง 3,000 นิดๆเองครับผม ราคาอยู่ที่ 289,000 ครับผม สภาพโดยรวมสวยครับคันนี้ของแต่งจะมีเป็นโม่งนะครับ ที่แต่งมาให้เพิ่มครับผม แล้วก็กาดหม้อน้ำนะครับ สวยครับบริเวณรอบๆไม่มีริ้วรอยครับผมยางหน้าหลังยางเต็มๆพร้อมใช้งานได้อีกนานเลยครับผมคันนี้
อ่ะเราข้ามค่ายมาดูตัวท็อปของทาง Ducati กันบ้างนะครับสำหรับเจ้า X-Diavel นะฮะรถจดปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 31,000 กิโล ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับนี่คันนี้นะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะ กระจกแต่งไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ที่จับโทรศัพท์มือถือแต่งมีมาให้นะครับ กรอบไฟหน้านะครับ เป็นงาน pure carbon นะฮะนี่นะครับ บังโคลนหน้าเป็นงาน pure carbon นะครับ ครอบหม้อน้ำก็เป็นงาน pure carbon เช่นกันนะครับนี่พวกฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ หรือว่าจะเป็นฝาอุดโครงนะฮะ พวกนี้เป็นของแต่งจากดูคาไบทั้งหมดนะครับ รับประกันเลยนะ สภาพสวยมากๆนะครับคันนี้
อ่ะมาดูคันถัดมานะคะสำหรับเจ้า Ducati Diavel นะคะ ปี 2016 นะคะ ราคาเปิดจำหน่ายที่ 339,000 บาท สภาพรอบคันคันนี้วิ่งมาที่ 18,000 กิโล มีกระจกแต่งตัวยึดโทรศัพท์แต่งนะคะ นี่รอบคันสภาพหล่อๆคันนี้เป็นสีดำทั้งคันนะคะ ได้ล้อแต่งของ Ducati ไปพร้อมๆด้วยนะคะ การหม้อน้ำแต่งให้ครบแล้วค่ะนะคะ ได้ท่อแต่งเทอร์มิไปพร้อมด้วย โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้ครบคันแน่นอน พี่ๆท่านใดชอบนะคะ สามารถ capture หน้าจอได้เลยนะคะ
ครับผม
โอ้โห บอกเลยว่านี่คัดมาเป็นบางส่วนเท่านั้นของที่ร้านเรานะคะ
ใช่
เป็นสาย luxury แล้วกันเนาะพี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ
ใช่ครับ
ตามหาอยู่สามารถ add ไลน์หรือโทรเข้ามาคุยกับพวกเราได้เลย แอบกระซิบโปรโมชั่นก่อนแล้วกันสำหรับเดือนนี้นะคะ
ครับผม
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะพี่เอ็ก
โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับยังคงฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดส่งอยู่เช่นเดิม
ค่ะ ที่สำคัญนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเราส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ครับ
พี่ๆท่านใดชอบคันไหน หรือว่ารุ่นอื่นคันไหนภายในร้านเรานะคะ สามารถติดต่อเข้ามาขอรายละเอียดได้เลย วันนี้พวกเรา3คนอาจจะพามาอัปเดตกันประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปรีวิวหน้านะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ